จะมาสาธิต ครองผ้าจีวร แต่เป็นครองบิณฑบาตคือคลุมไหล่นะ เหมือนเดิม ด้านนอก ตะเข็บ จะวิ่งมาไม่ถึงด้านบน อันนี้คือด้านนอก ส่วนด้านใน ตะเข็บจะวิ่งสุด นะ ถ้าเมื่อไหร่เห็นรังดุมตัวนี้ คู่กับตัวนี้หมายถึงนี่คือด้านบนเพราะนี่คือที่ล็อกคอ แล้วก็จับไป จับตัวนี้แปะมาที่ท้ายทอยเหมือนเดิม นะแปะที่ท้ายทอย ขยับ ให้ปลายผ้า ตรงกัน แล้วม้วนเหมือนเดิม เริ่มม้วน ม้วนเข้ามาทางซ้ายมือของเรานะ ม้วน ม้วน ม้วนไปทีละนิด ใจเย็นๆม้วนไป อันนี้สำคัญ ต้องจับไว้อย่าให้มันขยื่นถ้ามันไม่ตรงกันมันก็จะ ผ้าจะไม่สวยต้องจับให้ระนาบเดียวกัน ค่อยๆม้วนค่อยๆม้วน เข้ามา เข้ามา เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนเดิม ถ้า เมื่อไหร่ที่ได้ที่จะรู้สึกตึงๆแขนผ้ามันจะดึงตึงๆตรงนี้แหละอ่ะเนี่ย อ่ะอ่ะนี่คือได้ที่ ขนาดของเรา จับด้านใน เหมือนเดิม มือซ้ายจับด้านใน ผ้า ยกขึ้น แขนทีนี้ไม่ต้องเอาออกแขนขวาเอาไว้ข้างใน อ่า มือ จับอยู่ใน ระดับลิ้นปี่ เริ่มม้วนอ่าม้วนจากด้านในเลย ม้วน ม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไป ม้วน ม้วนเข้ามา ม้วนเข้ามา เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าผ้ามันรัดแขน ที่อยู่ข้างในแล้วเป็นนั้นว่าพอดี เห็นนี่ไหม ผ้าชายผ้า ถ้ามันอยู่ด้านในให้จับออกมา ล็อกไว้ที่หัวแม่มือเหมือนเดิมนิ้วโป้งล็อกไว้ จะอยู่ลักษณะนี้ อ่าแล้วก็เตรียมสะบัด สะบัดปุ๊บ ถ้าเรายังไม่ชำนาญก็เอาคอล็อกไว้ นะ คอล็อกไว้เหมือนเดิม คอล็อกไว้ คอล็อกไว้นะ มืออีกฝั่งหนึ่ง เอาออกมาจากข้างใน มาจับเหมือนเดิม จับเข้ามากำไว้ แล้วก็จับ จับไป จับไปเสร็จปุ๊บ อ่า เป็นอันเสร็จ เหลืออีกขั้นตอนหนึ่ง อันนี้คือห่มคลุม อย่าลืม ตัวนี้ ใส่รังดุมเข้าไป นี่ เป็นอันเสร็จ บาตร เราก็จะมาใส่ สอดเข้ามาบนนี้ มาใส่แตะที่หัวไหล่ สายบาตรจะสะพายมาอย่างนี้ บาตร สายบาตร ใส่เข้าไป ที่แขน ที่หัวไหล่นะ แล้วก็ดึงผ้าลงมา ดึงผ้าลงมา จับบาตรมาไว้ตรงกลาง ขยับผ้าให้เรียบร้อย นะ ขยับเรียบร้อยแล้ว พร้อมบิน